สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตอนที่ สิบเอ็ด ข้าพเจ้าเชื่อการกลับคืนชีพของร่างกาย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ เก้าร้อยแปดสิบแปด สูตรยืนยันความเชื่อของคริสตชน การประกาศความเชื่อของเราในพระเจ้าพระบิดา พระบุตร และพระจิตเจ้า และเกี่ยวกับพระราชกิจของพระองค์ในการเนรมิตสร้าง ประทานความรอดพ้นและความศักดิ์สิทธิ์ มาถึงจุดยอดในการประกาศยืนยันการกลับคืนชีพของบรรดาผู้ตายในวันสุดท้าย และยืนยันถึงชีวิตนิรันดร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ เก้าร้อยแปดสิบเก้า เราเชื่อมั่นและหวังว่าพระคริสตเจ้าสิ้นพระชนม์ทรงกลับคืนพระชนมชีพ และทรงพระชนมชีพตลอดนิรันดรฉันใด บรรดาผู้ชอบธรรมที่สิ้นใจแล้วก็จะมีชีวิตตลอดนิรันดรพร้อมกับพระคริสตเจ้า ผู้จะทรงปลุกเขาให้กลับคืนชีพในวันสุดท้ายด้วยฉันนั้น การกลับคืนชีพของเราจะเป็นผลงานของพระตรีเอกภาพศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง เช่นเดียวกับการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า
ถ้าพระจิตของพระผู้ทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตายนั้นสถิตในท่าน พระผู้ทรงบันดาลให้พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย ก็จะทรงบันดาลให้ร่างกายที่ตายได้ของท่านกลับมีชีวิต เดชะพระจิตของพระองค์ซึ่งสถิตในท่านด้วย
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ เก้าร้อยเก้าสิบ คำว่าเนื้อ หมายถึงมนุษย์ในสภาพความอ่อนแอและตายได้ วลีการคืนชีพของร่างกายหรือเนื้อหนัง จึงหมายความว่า หลังจากความตายแล้ว วิญญาณจะมีชีวิตที่ไม่มีวันตาย และร่างกายที่ตายได้ของเรา ก็จะได้รับชีวิตที่ไม่มีวันตายด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด การเชื่อว่าผู้ตายจะกลับคืนชีพ เป็นองค์ประกอบสำคัญของความเชื่อของคริสตศาสนามาตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว การกลับคืนชีพของผู้ตายเป็นความหวังของบรรดาคริสตชน พวกเรามีความเชื่อเรื่องนี้
เพราะเหตุใดบางท่านจึงพูดว่าบรรดาผู้ตายจะไม่กลับคืนชีพ ถ้าผู้ตายไม่กลับคืนชีพ พระคริสตเจ้าก็มิได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าพระคริสตเจ้ามิได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ การเทศน์สอนของเราก็ไร้ประโยชน์ และความเชื่อของท่านก็ไร้ประโยชน์เช่นเดียวกัน ความจริง พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย เป็นผลแรกของบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้ว
การกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้าและการกลับคืนชีพของเรา พระเจ้าทรงค่อยๆเปิดเผยเรื่องการกลับคืนชีพตามลำดับ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ เก้าร้อยเก้าสิบสอง พระเจ้าทรงค่อยๆเปิดเผยเรื่องการกลับคืนชีพของบรรดาผู้ตายแก่ประชากรของพระองค์ ความหวังว่าร่างกายของผู้ตายจะกลับคืนชีพเป็นผลที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจากความเชื่อว่าพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ทั้งหมดทุกส่วน ทั้งวิญญาณและร่างกาย พระผู้เนรมิตสร้างสวรรค์และแผ่นดินทรงเป็นผู้ทรงรักษาพันธสัญญาของพระองค์กับอับราฮัมและเชื้อสายของเขาอย่างซื่อสัตย์ด้วย ความเชื่อเรื่องการกลับคืนชีพจะเริ่มแสดงให้เห็นมุมมองทั้งสองนี้ บรรดามรณสักขีมัคคบีประกาศความเชื่อนี้ขณะที่กำลังถูกทรมานว่า
กษัตริย์จอมจักรวาลจะทรงบันดาลให้เรากลับคืนชีพมีชีวิตตลอดไป เพราะเราได้ตายเพื่อธรรมบัญญัติของพระองค์ ตายด้วยน้ำมือมนุษย์เป็นสิ่งสวยงาม เมื่อมีความหวังว่าพระเจ้าจะประทานชีวิตให้อีก
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ เก้าร้อยเก้าสิบสาม ชาวฟาริสีและผู้ร่วมสมัยกับพระคริสตเจ้าจำนวนมากรอคอยการกลับคืนชีพ พระเยซูเจ้าทรงสอนเรื่องนี้อย่างแข็งขัน พระองค์ทรงตอบชาวสะดูสีที่ปฏิเสธเรื่องนี้ว่า ท่านไม่เข้าใจพระคัมภีร์และไม่รู้จักพระอานุภาพของพระเจ้า ความเชื่อเรื่องการกลับคืนชีพตั้งอยู่บนความเชื่อในพระเจ้า ผู้มิใช่พระเจ้าของผู้ตาย แต่เป็นพระเจ้าของผู้เป็น หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ยิ่งกว่านั้น พระเยซูเจ้ายังทรงรวมความเชื่อเรื่องการกลับคืนชีพไว้กับพระบุคคลของพระองค์เองด้วย เราเป็นการกลับคืนชีพและเป็นชีวิต พระเยซูเจ้าพระองค์เองจะทรงบันดาลให้ผู้ที่เชื่อในพระองค์กลับคืนชีพในวันสุดท้าย รวมทั้งผู้ที่กินพระกายและดื่มพระโลหิตด้วย พระองค์ประทานเครื่องหมายและประกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อทรงคืนชีวิตให้แก่ผู้ตายบางคน และดังนี้ก็ทรงแจ้งล่วงหน้าถึงการกลับคืนพระชนมชีพของพระองค์ด้วย แม้ว่าการนี้จะอยู่ในอีกระดับหนึ่ง พระองค์ตรัสถึงเหตุการณ์พิเศษนี้เช่นเดียวกับเมื่อตรัสถึงเครื่องหมายของประกาศกโยนา ถึงเครื่องหมายเรื่องพระวิหาร พระองค์ทรงแจ้งล่วงหน้าถึงการกลับคืนพระชนมชีพที่จะเกิดขึ้นในวันที่สามหลังจากที่จะทรงถูกประหารชีวิต หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า การเป็นพยานถึงพระคริสตเจ้า คือการเป็นพยานถึงการกลับคืนพระชนมชีพ กินและดื่มร่วมกับพระองค์หลังจากที่ทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย ความหวังของบรรดาคริสตชนเรื่องการกลับคืนชีพได้รับการประทับตารับรองจากการได้พบกับพระคริสตเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพแล้ว พวกเราจะกลับคืนชีพเหมือนพระองค์ พร้อมกับพระองค์ และอาศัยพระองค์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ เก้าร้อยเก้าสิบหก ตั้งแต่แรกแล้ว ความเชื่อของคริสตชนเรื่องการกลับคืนชีพต้องเผชิญกับความไม่เข้าใจและการต่อต้าน ไม่มีเรื่องใดในความเชื่อของคริสตชนที่ถูกต่อต้านและโจมตีอย่างรุนแรงและต่อเนื่องเหมือนกับเรื่องการกลับคืนชีพของร่างกาย โดยทั่วไปส่วนมากมักยอมรับกันว่าชีวิตของบุคคลมนุษย์ยังคงอยู่ต่อไปหลังจากความตายในแบบของจิต แต่จะเชื่อได้อย่างไรว่าร่างกายที่ตายได้แน่ๆนี้จะยังกลับเป็นขึ้นมารับชีวิตนิรันดรได้ สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า